ค่ะเย็นนี้เราก็ พามาเก็บ เมล็ดนะคะ บานไม่รู้โรยสีแดงนะคะ เก็บดอกแก่ๆนะคะ ถ้ากลีบดอกเขาแก่แล้วเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อย่าตกใจนะคะ เวลาแพ็คของไปแล้วได้สี แบบไม่ใช่สีแดงอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นกลีบ เวลาบางทีแก่จะจัดกลีบเขาจะซีดนะคะ บางทีก็จะเป็นสีไปนะคะ เราก็จะมาเก็บดอกแก่ๆนะคะ นี่นะคะ กลีบแก่ๆนะคะ ก็จะอยู่ใต้ล่างนะคะ กล้วยก็จะไล่เก็บข้างล่างไปนะคะ แล้วก็รอให้ข้างบนนี่เขาแก่นะคะ ไม่ใช่เก็บทีเดียวหมดนะคะ ยาวไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ กลีบ นี่ค่ะ เมล็ดดำๆเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ บีบเม็ดเต็งๆดูนะคะ เวลาแพ็คไปบางทีไม่เป็นสีแดงไม่เป็นสีส้มนะคะ กลีบแก่แล้วเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ อย่าตกใจนะคะ ลูกค้าบางคนทักมา ไม่ใช่สีแดงค่ะ สั่งสีส้มไม่ใช่สีส้มค่ะ ไม่ใช่ค่ะ กลีบเขาก็เป็น เวลาแก่แล้วสีเขาซีดนะคะ เขาก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่คือกลีบสีแดงนะคะ มองชัดๆ นี่นะคะ แต่ดอกสดอะเขาจะเป็นสีแดง แต่กลีบแก่เขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะ ก็มาอัดคลิปให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ เนี่ยค่ะ กล้วยก็จะไล่เก็บ เมล็ดนะคะ แก่ๆให้ก็คือใต้ดอกนะคะ ที่เขาแก่แล้วนี่นะคะ นี่นะคะ นี่คือเมล็ดอยู่ข้างในกลีบนะคะ ดำๆนะคะ ค่ะ ลูกค้าก็คงจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่ากลีบดอกที่ซื้อไปทำไมไม่เป็นสีแดงนะคะ เวลาเขาแก่แล้วเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ นี่นะคะ เมล็ดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย อยู่ข้างใน เวลาเพาะเราจะเอากลีบออกก็ได้ หรือก็เพาะทั้งเมล็ดนี้ก็ได้ เพาะทั้งกลีบเลยก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาไล่เก็บให้หมดเลยนะคะ แก่เยอะมากแล้วนะคะ ออเดอร์จองไว้เพียบเลยนะคะ เดี๋ยวต้องรีบแพ็คของนะคะ ต้องรีบเก็บเมล็ดแพ็คให้ลูกค้านะคะ วันนี้พามาชมสีแดงนะคะ เดี๋ยว เที่ยวหน้าจะพามาดูสีอื่นๆอีกนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ